ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าร้อยลูกปัด ฝันว่าร้อยลูกปัดแปลว่าอะไร ฝันว่าร้อยลูกปัดเนี่ย ช่วงเนี้ยคุณอะมีเรื่องไม่สบายใจค่อนข้างเยอะนะ คุณอะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยคุณกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินสุขภาพ มีคนล่วงรู้ความลับของคุณ มีคนล่วงรู้ความลับของคุณ แล้วเอาไปพูดไม่ดีทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง คุณไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ เพราะคุณถูกกลั่นแกล้งทำลายชื่อเสียง การฝันว่าตัวเองร้อยลูกปัด ฝันเห็นตัวเองร้อยลูกปัดเนี่ย ท่านจะเจอกับเรื่องไม่ดี ธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จ มีเรื่องทุกข์ใจอย่างมาก ช่วงนี้ท่านกำลังมีปัญหาทางด้านการเงินและมีปัญหาทางด้านสุขภาพ มีดวงอาจจะต้องเสียเงินผ่าตัด เสียเงินค่าหมอ ฝันว่าร้อยลูกปัดเนี่ยท่านจะไม่มีความสุขในเรื่องความรัก ช่วงนี้ดวงความรักของคุณเนี่ยไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่ ฝันว่าร้อยลูกปัดเลขนำโชค 038 038 ฝันว่าขายลูกปัด ฝันเห็นตัวเองขายลูกปัดเนี่ย ให้ระวังเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ให้ระวังจะถูกเพื่อนทรยศหักหลัง ฝันว่าทำลูกปัดหาย ฝันว่าทำสร้อยลูกปัดหาย ท่านจะมีปัญหาทางด้านการเงิน จะมีเรื่องให้ทุกข์ใจ เสียใจ หวานอมขมกลืน มีปัญหาเรื่องการเงินอย่างหนัก ฝันว่าซื้อสร้อยลูกปัด ท่านต้องระมัดระวังคนอิจฉาริษยา เพื่อนไม่ซื่อ ฝันว่าทำสร้อยลูกปัดหาย หรือทำสร้อยลูกปัดขาด ท่านจะต้องระมัดระวังจะถูกทำร้าย ฝันว่ามีคนนำสร้อยลูกปัดมาให้ ฝันว่ามีคนนำสร้อยลูกปัดมาให้ จะมีคนนำความสุข จะได้ไปท่องเที่ยว จะมีความสุขสนุกสนานกับการเดินทางท่องเที่ยว ฝันว่ามีคนนำสร้อยลูกปัดมาให้เนี่ย ท่านจะมีชีวิตที่มีความสุขสนุกสนานกับการเดินทางท่องเที่ยว ฝันเห็นสร้อยลูกปัดขาดกระจายเต็มพื้นไปหมด ให้ระวังการถูกนินทาว่าร้าย การเสื่อมเสียชื่อเสียง ฝันเห็นคนเอาพระมาให้ พร้อมกับสายสร้อยลูกปัด ฝันว่ามีคนเอาพระและสายสร้อยลูกปัดมาให้ ท่านจะมีชื่อเสียง ท่านจะเป็นที่นิยมชมชอบในแวดวงสังคมชั้นสูง จะมีคนชั้นสูง จะมีคนร่ำรวยชื่นชม ท่านจะเป็นที่ชื่นชอบของคนร่ำคนรวยในสังคมชั้นสูง เลขนำโชค 0138 08 0138 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ